สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านกลางพยอมนะครับ กันก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอเชิญไปติดตามที่ Kankrao-hom Chanel ได้เลยนะครับ
วันนี้อุปกรณ์เสริมจะเยอะนิดนึงนะครับ ก็ อากาศสบายๆนะครับ ก็คุยเรื่องสบายๆกันนิดนึงครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ เดี๋ยวผมเล่าเรื่องให้ฟังแล้วกันนะครับ คือเมื่อหลายวันก่อนนะครับ มี ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ โทรหาผม แล้วก็พยายามพูดเหมือนกับคุ้นเคยกับผมมานานนะครับ ปกติผมก็จะไม่รับเบอร์ที่ผมไม่ memory ชื่อ นะครับ เวลาที่ผมอยู่บ้านเนี่ยนะครับ ถ้าผมไม่ memory ชื่อไว้ ผมจะไม่รับนะครับ เพราะผมถือว่าเป็นเวลาส่วนตัวนะครับ ไม่ใช่เวลางานเนาะ แต่ถ้าอยู่สำนักงานเนี่ย เบอร์ไหนโทรมาผมก็รับนะครับ เผื่อเป็นเบอร์ลูกค้าเบอร์อะไรที่ผมยังไม่รู้จัก นะครับ เหตุผลคือ ทุกเบอร์ที่โทรหาผมเนี่ยนะครับ ผมจะ memory เบอร์ไว้ ใน Account นะครับ ผมจะใช้ Samsung Account นะครับ ผมจะ memory เบอร์ไว้ทุกเบอร์เลย เพราะฉะนั้นใครก็ช่างที่เคยโทรหาผมเนี่ยนะครับ ถ้าผมคุ้นเคย หรือเป็นลูกค้าที่ใช้บริการในงานของผมนะครับ ผมจะ memory เบอร์ไว้ นะครับ ถ้าโทรมา ในเวลางานหรือนอกงาน นะครับ ถ้าเห็นโทร2ครั้ง3ครั้งนี่ผมก็โทรกลับแล้วนะครับ แต่ถ้าโทรครั้งเดียวนี่ผมอาจจะไม่โทรกลับนะครับ เพราะว่าถือว่า เขาอาจจะไม่มีความจำเป็นก็ได้นะครับ เขาเลยโทรมานะครับ เสียงอะไรนอกนะครับ ก็ วันนั้นเขาโทรมานะครับ เมื่อ 2-3 วันก่อนนี่มีเบอร์นี้โทรมาเบอร์แปลกๆนี่ละ โทรมาผมก็รับสาย แล้วเขาก็ถามผมว่าจำได้ไหมว่าเป็นใครนะครับ ผมก็ ด้วยความที่กลัวจะเสียมารยาทนะครับก็เลยตอบไป แต่ก็ยังบอกว่าจำไม่ได้นะครับ ก็เขาก็ให้ผมเดานะครับ เดาดูว่าเป็นใครอย่างนี้เหมือนเพื่อนสนิทนะครับเขาคุยมาเหมือนเพื่อนสนิท ผมก็เลยเดาไปว่าเนี่ยเพื่อนคนนี้แหละนะครับ แต่ว่า1สำเนียง2น้ำเสียง และ3เบอร์โทรเนี่ย ไม่ใช่ผมก็บอกเงี้ยนะครับ เขาก็เลยอธิบายให้ฟังว่า1โทรศัพท์เขา เปลี่ยนเครื่องใหม่ นะครับ แล้วก็เบอร์ มันมีเบอร์ในซิมนะครับ ก็เลยโทรมา ก็ จำได้ไหมว่าใครให้เดานะครับ ผมก็เลยเดาไปนะครับ เขาก็เหมือนกับบอกว่าใช่เขาใช่คนนั้นแหละนะครับ สมมติเอาเป็นว่า ผมเดาว่าเป็นเอกอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนผมชื่อเอกเนาะ เดาว่าเป็นเอกนะครับ เขาก็ บอกว่าใช่นะครับ ผมก็เลยว่า แต่ทำไมน้ำเสียง กับสำเนียงไม่ค่อยเหมือนเท่านะครับไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่เขาก็บอกว่า อากาศมันเปลี่ยนนะครับ อากาศมันเปลี่ยนแล้วก็เขาเจ็บคอนิดนึงนะครับเขาก็เลยโทรมา เขาบอกว่า เขาเปลี่ยนเบอร์ใหม่นะครับ แล้วก็ใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับ ให้เมมเบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับ เป็นเบอร์ล่าสุดที่เขาจะใช้ ส่วนเบอร์อื่นเนี่ยเขาเลิกใช้หมดแล้วนะครับ ผมก็เมมไว้ ที่ชื่อเอกนะครับ ก็เฉยครับ ก็ทำงานอะไรไปเรื่อยๆ วันนี้เขาโทรมาอีกครั้งหนึ่งครับ ตั้งแต่ประมาณ3 วันนะครับ เมื่อ2 วันก่อนเขาโทรมาแล้ว วันนี้เขาโทรมาอีกครั้งหนึ่งครับ โทรมาประมาณบ่าย 2 โมงนี่แหละนะครับบ่าย 2 โมงกว่าๆแล้วก็ ถามผมว่าสะดวกไหมวันนี้ ผมก็ว่าสะดวกนะครับ ไม่ได้ไปไหนสะดวก อยู่บ้าน เขาก็เลยบอกว่า เขามีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ จำนวนเท่านี้นะครับ สมมติตีไป30,000แล้วกันเนาะตีไป30,000ผมก็เลยเฮ้ยเงิน30,000นี่ไม่ได้ไปไหนนะนี่ มัน ใช้ไม่ได้นะครับ แต่เขาน่าจะรู้ว่าสมัยนี้มันเป็นใช้แอปพลิเคชันหมดแล้วล่ะนะครับ ครับก็ บอกว่าโอนให้หน่อยนะครับเขาก็อธิบายความจำเป็นมาอย่างงี้อย่างเงี้ยนะครับ เรื่องของลูกค้าเรื่องของอะไรนี่แหละนะครับเขาจะไม่ต้องใช้เงินนะครับ ยืมเนี่ยบ่าย 2:30เนี่ยแล้วก็ประมาณ 5 โมงเย็นนี่จะโอนคืนให้นะครับทำธุระเสร็จจะโอนคืนให้ ก็ ใช้เวลาอ้อนตะล่อมผมนานพอสมควรนะครับ ผมก็เลย ลอง รู้ว่าไม่ใช่แล้วล่ะนะครับรู้ไม่ใช่แล้วล่ะแต่ก็เลยลองรับปากไว้ว่าโอเคงั้น เดี๋ยวจัดการให้ก็ให้เขาส่งเลขบัญชีชื่อบัญชีมานะครับธนาคารมา ส่งมาผมรู้เลยว่าไม่ใช่เพื่อนผม หนึ่งนะครับธนาคารที่ใช้เนี่ย อย่างพวกผมนี่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ชาตินิยมครับรักชาติชาตินิยมนะ บัญชีที่จะให้โอนเนี่ย ต้องเป็นธกส.เท่านั้นนะครับ ต้องเป็นธกส.เท่านั้นถ้าเป็นบัญชีอื่นต้องขอ โทษขออภัยกันก่อนว่าสาเหตุที่ใช้บัญชีนี้เพราะอย่างนี้นะ เนี่ยเขาใช้เป็นบัญชีธนาคารพาณิชย์อื่นมาสอง ชื่อนี่ไม่ใช่อยู่แล้ว ชื่อไม่ใช่นามสกุลไม่ใช่คนนี้ผมรู้จักเลยนะครับ ผมก็รู้แล้วว่า ผม โดนหลอกแล้วนะครับผมก็เลยลองโทรไปหาเพื่อนผม ที่ผมเดาว่าเป็นมันนี่แหละไอเอกนี่แหละ โทรไปหามัน มันก็ใช้เบอร์เดิม ซึ่งผมไม่ได้ลบเบอร์เก่าทิ้งนะครับ ผมจะเมมเบอร์ ซ้อนๆไว้ ผมจะเบอร์ใหม่ล่าสุดนะครับ เวลามีใครโทรหาผมเนี่ย เบอร์เก่าผมก็เมมตลอดนะครับ บางคนมี7เบอร์8เบอร์เนี่ย แต่เบอร์ใหม่ที่ผมเมมไว้นี่ ผมจะตั้งเป็นเบอร์ พื้นฐานนะครับ ก็บอกว่าเบอร์ใหม่ล่าสุดและเบอร์พื้นฐาน ผมก็เลยลองโทรไปหาเบอร์เก่า โทรไปหาเอกนี่แหละ มันก็รับโทรศัพท์ผมนะครับ ผมก็บอกว่าเฮ้ย แต่มีคนพยายาม แอบอ้างเป็นมึงอะแล้วยืมเงินกูก็ได้นะครับ ผมก็ส่งข้อมูลให้มันดูนะครับ มันก็บอกเดี๋ยวกูจะไปแจ้งความไว้นะครับ ก็ดีฮะ ก็ระมัดระวังนะครับ ฝากให้ทุกคนระมัดระวังนะครับ ทุกวันนี้ มิจฉาชีพมันเยอะนะครับ มิจฉาชีพเยอะ ผมก็เจอบ่อยนะครับ ทั้ง โทรศัพท์จะถูกล็อกนะครับ ทั้ง อะไรจราจรนะครับ ทั้งศาลนะครับ อะไรเยอะแยะนะครับ แต่ด้วยที่เราเป็นคนที่ ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายมากมายนะครับ และไม่มีพฤติกรรมอย่างนั้นนะครับ ก็เลย ผมจะไม่รับโทรศัพท์พวกนี้นะครับ ผมจะไม่ต่อรองต่อเถียงกับใครนะครับ มันเสียเวลาชีวิตครับ เสียเวลาชีวิต ถ้าโทรมาปุ๊บไม่เข้าทีผมก็จะวางหูแล้วล่ะนะครับ ผมจะไม่พูดคุยอะไร หนึ่งคือ เราไม่มีเวลานะครับ สอง มันจะเกิด อคติกับเรานะครับ เวลาเราจะเอาความจำพวกนี้ ไปคิดไปพูดไปทำนะครับ อีกอย่างนึงก็คือมัน เปลือง memory สมองครับ ก็เลยไม่อยากจะจดจำอะไรเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ ความจริงอยากจะไลฟ์สดนะครับ แต่ว่าบางที การไลฟ์สดเนี่ยมันไม่สะดวกนะครับ มันอาจจะ ผิดพลาดอะไรขึ้นมาง่ายนะครับ ผมอาจจะเผลอพูดเลขที่บัญชี อาจจะเผลอพูดชื่อ บัญชีที่เขาส่งมาให้นะครับ มันก็เลยจะเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะนะครับ ผมก็เลยอัดเป็นคลิปแล้วกันนะครับ ฝากความห่วงใยถึงเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับ ที่ดูทางช่อง กันกลัวหอม Channel ของผมนะครับ เรื่องนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ที่จะใช้ title ของลูกชายผม ที่เป็น title เดิมนี่นะฮะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็น วันครบรอบวันเกิด 10 ปีของเขาแล้วนะครับ ผมก็จะทำ title ใหม่นะครับ ผมจะเปลี่ยน title ปีละครั้งนะครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับ ช่องกันเกาหอม Channel ด้วยนะครับ คนที่ติดตามคนที่กดไลค์ไม่เสียอะไรนะครับ ไม่เสียอะไรนะครับ นะครับ ฝากด้วยนะครับ ด้วยความห่วงใยนะครับ แล้วก็ฝากดูแลคนใกล้ตัวนะครับ ดูแลคนใกล้ตัวก็พอนะครับ บางที เราไม่มีศักยภาพมากมายที่ไปดูแลคนอื่นนะครับ เหมือนอย่างเงี้ย ถ้าผมมีศักยภาพมากมาย ผมอาจจะถูกหลอกไปแล้วก็ได้นะครับ แต่บางทีว่าบังเอิญว่าผมไม่มีครับ ผมมีศักยภาพแค่จะดูแลญาติพี่น้อง คนใกล้ตัว ผมน้องนุ่งนะครับ เพื่อนร่วมงานที่อยู่ใกล้ตัวผมแค่นั้นเองนะครับ ทุกวันนี้ผมดูแค่นี้ครับ ผมไม่มีศักยภาพอื่นที่จะไปดูแลคนอื่นได้กว้างไกลมากกว่านี้ครับ ต้องขออภัย หลายๆท่านที่ไม่สามารถดูแลได้นะครับ ก็จะดูแลเฉพาะ เพื่อนร่วมงานน้องนุ่งที่สาขา ที่ทำงานใกล้ๆนะครับ ครอบครัวญาติพี่น้อง ที่อยู่ใกล้ตัวแค่นั้นเองนะครับ มีความสุขทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากระลึกถึง สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ทุกคนติดตามช่องกันเกาหอม Channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝาก ติดตามคลิปต่อๆไปของกันเกาหอม Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ.